สวัสดีค่ะคุณกิจพลคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณกิจพลมองกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ตอนเช้าที่คุยกับพี่ม่อนไว้นะครับ ก็คือว่าตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเราคุยถึง
ค่ะ
downside ของ Market ที่ประมาณแถว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งพอมันลงมาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นโซนที่เราจะต้องอยู่ในทางของการเสี่ยงในฝั่งหน้าของการซื้อนะครับเป็นหลัก
อืม
ถามว่าโอกาสจะสวิงต่ำไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไป หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ สามสิบ มีไหม
ค่ะ
ก็ต้องตอบว่าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่า ถ้ามีแล้วเนี่ย เราประเมินดูแล้วจากหลายๆปัจจัยเนี่ย ถึงแม้จะมีโอกาสลงไปตรงนั้น แต่ก็มี แต่ก็น่าจะเป็นจุดกลับตัวที่ดีได้นะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องบอกว่าน้ำหนักในฝั่งเราที่มองก็คือมองว่าหนึ่งให้น้ำหนักว่าตลาดอาจจะมีโอกาสจะฟื้นจากตรงนี้ หรือถึงแม้จะลงไปวกต่ำกว่าตรงนี้บ้างเนี่ย ก็เป็นจุดที่น่าจะเพิ่มความน่าจะเป็นในการฟื้นตัวมากขึ้นครับ
ค่ะแล้วหุ้นที่สามารถจะเล่นได้ท้ายตลาดแบบนี้หรือต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้านี่จะแนะนำหุ้นตัวไหนบ้างคะ
ครับ เราก็มองหุ้นที่คุยนะครับว่าในภาคเช้าเนี่ย เอ่อ เราชอบตัวแต่ด้าน property นะครับ
ค่ะ
ถามว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าในระยะสั้นๆ หุ้นที่เกี่ยวกับทางด้านของตัวหนึ่งก็คือหุ้นที่ขึ้นในช่วงนี้จะเป็นหุ้นที่ก็น่าจะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็หลายๆตัวจะเป็นหุ้นที่ก็น่าจะอิงเศรษฐกิจในประเทศพอสมควร
อืม
เพราะว่าในช่วงสั้นเนี่ยพอมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจจีนหรือตลาดโลกแล้วเนี่ยตัวของด้านปัจจัยหลักที่ตลาดพอจะโฟกัสได้ก็จะเป็นเรื่องที่อิงเศรษฐกิจในประเทศ กับอันที่สองก็คือว่าอิงเรื่องของการที่คาดการณ์กนง.อาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ลุ้นพวกนั้น ซึ่งถ้ามาดูแล้ว เอ่อ property ที่เราคุยนักลงทุนไว้เนี่ย เราชอบตัว เอ พี กับตัว Siri นะครับ
เอ พีนะคะ
ถามว่าทำไมเป็น เอ พี กับ Siri ก็เพราะว่าเป็นตัวที่เราคิดว่าน่าจะเห็นตัว Fund Manager หรือกองทุนเนี่ย เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นสองตัวนี้ได้ค่อนข้างที่จะมากนะครับ หลังจากที่ตัวของช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แอล พี เอ็น เป็นตัวที่เราคิดว่าเอ่อมีมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมา แอล พี เอ็น เป็นหุ้นที่กองทุนเขาน่าจะชอบ เราคิดว่าการสวิตช์ออกจากหุ้น แอล พี เอ็น ไปหาหุ้นอื่นเนี่ยที่ใหญ่พอที่จะรองรับเม็ดเงินได้ ดูไปดูมาก็จะเหลือแค่ เอ พี กับตัว Siri ก็เลยทำให้
สิริ
เราก็น่าจะชอบสองตัวนี้ครับ
ค่ะเป็นสองตัว เอ พี กับสิรินะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วหุ้นบางจากเอ่อหุ้นบางจากที่ทางคุณกิจพลเคยให้ไว้อะคะยัง
หุ้นบางจากเรายังชอบอยู่ครับ ช่วงสั้นวันนี้
ค่ะ
ช่วงสั้นเอ่อวันนี้เราเห็นบางจากปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ
อ่านักลงทุนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันมีอะไรไม่ดีหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าหาไม่เจอฮะ
อืม
ถ้าดูแล้วเป็นไปได้ว่านัก
ค่ะคุณกิจพลคะยังอยู่ไหมคะค่ะสงสัยสายจะหลุดนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่สายหลุด
โอเค ช่วงนี้สายไม่ค่อยดีครับมันก็น่าจะมีปัญหานะฮะ
<laughs> อ๋อ
เออไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นปัญหาว่าแถวแถวออฟฟิศเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมี cell site ที่กำลังปรับเพิ่ม
อ๋อ <laughs>
capacity อยู่หรือเปล่า เพราะว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าพออยู่ในโซนแถวนี้เนี่ยกลายเป็นโซนที่บางทีหลุดอยู่หลายรอบนะครับ
อ๋อ <laughs> แต่โซนอื่นไม่เป็นใช่ไหมคะ
โซนอื่นไม่เป็นนะฮะ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้ามาดูแล้วบางจากต่อนะครับ
อ่าบางจากค่ะ
วันจากที่คุยกับพี่ม่อนไว้วันก่อนก็คือเรามองว่าอยู่ในกรอบ สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาท
ค่ะ
นะครับวันก่อนที่เราคุยกันอยู่สัก สามสิบสาม บาทกลางๆเกือบสามสิบสี่
อืม
บาทก็หย่อนลงมาถึงแถวๆนี้เนี่ยถามว่าน่ากลัวไหม ก็ไม่น่ากลัวนะครับเราคิดว่าลงมาตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ตัวของทางด้าน ราคาตรงนี้ที่หย่อนลงมาแถวสามสิบสองบาทเราคิดว่าค่อนยิ่งค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งเราคิดว่าหุ้นเนี่ยสะท้อนข่าวเรื่องของการเพิ่มทุนไปแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมามีประกาศเพิ่มทุนของเขาซึ่งถ้าเพิ่มจริงก็ต้องบอกว่าเกิด
ค่ะ
dilution ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการประกาศเพิ่มทุนแบบบางจากที่ประกาศเนี่ยเราเรียกว่าประกาศเพิ่มทุนแบบทั่วไปนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเอ่อ
ค่ะ อือฮึ
mandatory
ค่ะ
เพิ่มทุนแบบ mandatory ซึ่งการเพิ่มทุนแบบนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มแบบขอไว้ก่อนใช้จริงๆยังไม่รู้จะใช้อะไรนะครับต้องบอกว่าบริษัทเองก็ยังไม่ไม่รู้ว่าจะเพิ่มไปซื้ออะไรแต่ว่าขอไว้เผื่อว่าเพราะว่าถ้าสมมติผู้ถือหุ้นอนุมัติไว้ตั้งแต่เที่ยวนี้คราวหน้าเวลาจะใช้เงินจริงๆก็แค่ประกาศว่า ประกาศเพิ่มทุนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาขออนุมัติผู้ถือหุ้นอีกก็จะทำให้ขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยมันสั้นลงนะครับก็เป็นการตอบสนองว่าเผื่อวันหน้าต้องใช้เงินเร็วเนี่ยก็จะได้สามารถทำได้เพราะฉะนั้นตรงนี้พอลงมาแถวสามสิบสองก็เป็นโซนซื้อที่น่าสนใจครับแล้วก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
นางอย่างน้อยๆในทางกลยุทธ์มันเป็นจุดที่วางกลยุทธ์ในการลงทุนได้ง่ายจะคัดก็คัดง่ายแล้วก็เล็งกำไรการทำไรเนี่ยกำไรเนี่ยอย่างน้อยๆก็ไปที่กรอบบนของการแกว่งที่สามสิบห้าบาทหรือว่าน่าจะมากกว่าได้ครับก็ตรงนี้เราให้ราคาเหมาะสมทางพื้นฐานอยู่ที่สี่สิบบาทก็เชื่อว่าน่าจะได้อย่างน้อยสุดน่าจะได้เห็นสามสิบห้าในรอบนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ เห็น สามสิบห้า นะคะ อย่างนี้ถ้ามองในกลุ่มพลังงานนะคะ ที่มองว่ายังเป็นพระเอกอยู่ยังคงเป็นตัว บี ซี พี ตัวเดียวหรือเปล่าคะ
พลังงานที่เราคุยนะครับว่า top pick พลังงานของเรามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มีบางจาก มีไทยออยล์
อ๋อ มีไทยออยล์
นะครับ มีบ้านปูครับ
ค่ะ สามตัวนะคะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราอยากให้คุณจับตาไว้ก็คือตัวของทางด้านสยามแก๊ส
สยามแก๊ส
ครับแต่มองว่าสยามแก๊สจะเป็นตัวที่ตลาดไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้ามาดูแล้ว
อืม วันนี้ปรับลงนะคะ
วันนี้ปรับตัวลดลงครับ
ค่ะ
วันนี้ปรับตัวลดลงฮะก็
อืม
สยามแก๊สเนี่ยในช่วงปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนไปเยอะเพราะราคาแก๊สเนี่ยมันลงจากประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญลงมาเหลือเจ็ดร้อยกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะตรงนี้ลงเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันบริหารความเสี่ยงไม่ได้
อืม
นะครับแต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ยราคาแก๊สที่ตั้งต้นจากแถวประมาณเจ็ดร้อยปลายๆเนี่ยโอกาสที่เราคิดว่าสยามแก๊สจะกำไรมันน่าจะมีมากกว่าขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีแกว่งมีงบแกว่งบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วกำไรจากในเมืองไทยเนี่ยมันน่าจะมากพอที่จะหักล้างขาดทุนที่มันอาจจะเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวจากในต่างประเทศได้เพราะว่าราคาแก๊สมันอยู่ในจุดที่ต่ำกว่าปีแล้วพอสมควรนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าเป็นหุ้นที่น่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ชัดในปีนี้ครับ
ค่ะ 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 แต่ว่าสามารถเก็บตอนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าประเมินเฉพาะมูลค่าของธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยอยู่ประมาณที่
ค่ะ
สิบสาม บาทนะครับ เพราะฉะนั้นในราคาหุ้นที่ต่ำ
อืม
สิบสอง บาทเนี่ยผมคิดว่าสยามแก๊สอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะถูกครับ
อืมค่ะขออัปเดตอีกค่ะขอ
คือ ครับคือท่านนี้ไม่สิบสาม บาทไม่ใช่ราคาเหมาะสมนะ เป็น เป็นเฉพาะมูลค่าธุรกิจในเมืองไทย
<laughs> มูลค่าธุรกิจนะคะ
ซึ่งถ้ารวมต่างประเทศไปแล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก หกถึงสิบสอง บาทนะครับเพราะ
ค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่ว่า operation ต่างประเทศเนี่ยกลับมาได้ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าในปีนี้ซึ่งต่างประเทศน่าจะพลิกเป็นกำไรมากจากปีที่แล้วที่ขาดทุนเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูน่าสนใจว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างเงี้ยเราจะหวังสยามแก๊สในรอบใหญ่ๆได้ถึงใกล้ๆ ยี่สิบ นะครับ
อืมมีโอกาสถึงยี่สิบ
เพียงแต่ว่าทำยังไงให้ล็อกความเสี่ยงในช่วงที่มันอาจจะผันผวนในช่วง หนึ่ง บาทแถวๆระดับ สิบสองถึงสิบเอ็ด บาทตกลบแถวนี้ครับ
ค่ะขออัปเดตอีกสักกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะคะกลุ่มยานยนต์ค่ะ
กลุ่มยานยนต์นะครับ
ค่ะ
ตัวกลุ่มยานยนต์ช่วงที่ผ่านมานะครับ เราจะมีคุยกันอยู่ สาม ตัวนะครับตัวสมมุติ
ใช่ค่ะ
แอดวานซ์ เราจะไม่ได้ให้ไล่เท่าไหร่ เพราะว่ามันขึ้นไปเร็วในช่วงนั้นขึ้นไป สิบเก้าบาทห้าสิบ แต่พอลงมาแถวตรงนี้ สิบเจ็ด บาทกลางๆ น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม
ตัวของยานยนต์เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเริ่มเห็นทยอยเห็นการฟื้นตัว ซึ่งแถวนี้สมมุติ แอดวานซ์ กลับมาดูน่าสนใจนะครับอาบิโก้
ค่ะ
ไฮเทค น่าสนใจ ตัวของทางด้าน ตัวของทางด้าน พี ซี เอส จี เอช เองวันนี้ก็มี analyst meeting อยู่ไม่แน่ใจว่า message จะออกมายังไงนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มยานยนต์ตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่กระแสเงินสดค่อนข้างจะดี
ค่ะ
ถึงแม้ว่า ธุรกิจอาจจะดูชะลอไปบ้างเนี่ยนะครับ แต่ว่าด้วยกระแสเงินสดตัวนี้เมื่อไหร่ที่ธุรกิจกลับมาเป็นปกติเนี่ยกลุ่มนี้จะมี valuation ที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก ตอนนี้ตลาดกังวลก็คือกังวลว่ากำลังซื้อคนไม่กลับมา หรือว่าอาจจะมาช้ามากลางปี แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ลงทุนสไตล์ที่แบบเอาเร็วมากนะครับ
ค่ะ
ตัวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มนึงที่น่าสนใจมองไว้ครับ
อืมค่ะอย่างนี้มีกลุ่มที่แนะนำให้ยังคงหลีกเลี่ยงช่วงนี้ไหมคะ
ในช่วงนี้แหละครับก็อาจจะต้องเป็นกลุ่มเกษตรนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อาจจะต้องเป็นกลุ่มเกษตร คือถามว่าทำไมก็คืออันที่หนึ่งตัวผลประกอบการช่วงที่ผ่านมาเราเห็นการปรับลดประมาณการในหุ้นกลุ่มนี้ลงนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า ตัวของทางด้าน ปีนี้นะครับ เอ่อเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันยังไงนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ตัวของทางด้าน ทางด้านของตัวต้นทุนเนี่ยมีแนวโน้มที่ว่าเราอาจจะเห็นต้นทุนของบกอาหารสัตว์ต่างๆพวกนี้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เราเห็นราคาเนื้อสัตว์หลายตัวเนี่ยมันปรับลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงสั้น เอ่ออาจจะทำให้กลุ่มนี้เนี่ยบริหารต้นทุนได้ค่อนข้างยากนะครับ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่กังวลก็คือว่าตัวของทางด้าน สิ่งที่เราประเมินได้ยากก็คือสิทธิพิเศษ จี เอส พี ที่ยุโรปที่เริ่มมีการตัดกับเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้มันทำให้หลายคนน่าจะได้รับผลกระทบ ซึ่งวันนี้เนี่ย
อืม
ไปประเมินแล้วเนี่ยยังยังประเมินได้ค่อนข้างจะยากนะครับ หลายคนก็จะบอกว่าไม่กระทบหรือน่าจะบริหารจัดการได้ แต่ว่าของพวกนี้ไม่เห็นของจริงบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะมีกลุ่มที่ให้ระมัดระวังก็คือตอนขณะนี้ก็คือให้ระวังกลุ่มสินค้าเกษตรครับ
ค่ะ กลุ่ม สินค้าเกษตรนะคะค่ะไปดูในส่วนของตัวฟิวเจอร์กันบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะ ฟิวเจอร์
โอเคครับ
ค่ะ
<coughs> ตัวของทางด้าน future นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าภาพของ future ที่หลุด หนึ่งพันสี่สิบ ลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อ ก็จะมีกรอบลงมาแถวประมาณ หนึ่งพันสิบ หนึ่งพันสิบสี่ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ควรจะปิดทำกำไรไปนะครับ ตรงนี้ในกรอบของการที่ถ้าใครไปเสี่ยง
ค่ะ
long ไว้แถวประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทบวกลบเนี่ย
อืม
จุดของการดีดกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับ น่าจะยังมี upside จำกัดอยู่ที่ประมาณแถว หนึ่งพัน นะครับ
เท่าไหร่นะคะ
แถวประมาณ หนึ่งพัน ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า จุดครับ
หนึ่งพันยี่สิบถึงหนึ่งพันยี่สิบห้าจุดนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าณขณะนี้ถ้าใครไม่ได้มี
ค่ะ
position นะขณะนี้จะวางกลยุทธ์ยากสักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันมาอยู่ในจุดก้ำกึ่งนะครับแนวพันสิบตัวนี้ดีดขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ถ้าผ่านพันยี่สิบยี่สิบห้ามันจะมีโอกาสลุ้นกับตัวที่จะเหวี่ยงไปได้แถวพันสี่สิบจุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าใครจะเก่ง ถ้าใครจะเล่นในฝั่งหน้า long นะ ก็ต้องบอกว่าต้องมองเป็นกรอบใหญ่ไว้นิดนึงว่าถ้าผ่านพันยี่สิบยี่สิบห้ามันอาจจะมีโอกาสลุ้นไปแถวพันสี่สิบแต่ตรงนั้นเราคิดว่าเป็นด่านที่ยังไงก็ไม่น่าผ่าน เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ยากก็คือว่าในการเล่น future ตรงนี้มันจะมีกรอบการเล่นที่ค่อนข้างจะแคบนะครับ
ค่ะ
ก็คือประมาณสัก สิบจุดแถวประมาณพันสิบถึงพันยี่สิบแล้วก็อีก gap หนึ่งถ้ายกกรอบขึ้นมาได้ก็คือแถวประมาณพันยี่สิบห้าถึงพัน สี่สิบจุดครับ
อืมได้ค่ะตัวทองคำล่ะคะคุณกิจพล
ทองคำ
ค่ะ
ตัวทองคำนี่ ในระยะสั้นไม่ผ่านหลังจากหลังจากลงขึ้นไป test แถวประมาณพัน สองร้อยกว่าๆแล้วไม่ผ่านนะครับตอนนี้อ่อนตัวกลับลงมาเนี่ย
ค่ะ
จะมีด่านระยะสั้นนะครับอยู่ประมาณที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า
ค่ะ
ใคร short เอาไว้เพราะว่าหลุดแถวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กลับลงมาเนี่ยแถวประมาณ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นจุดที่อาจจะต้องเสี่ยงหลีดในการที่จะปิด short position แล้วก็มารอประเมินดูตัวนั้นครับเราคิดว่าในระยะสั้นถึงแม้ทองคำจะมีปัจจัยลบที่กดดันให้ราคาปรับตัวลดลงไปเนี่ยแต่ใน
ค่ะ
medium term ก็คือในระดับประมาณ สามถึงห้า เดือนเนี่ย ผมคิดว่าทองคำมีโอกาสที่จะที่จะปรับขึ้นนะครับหรือว่ามีโอกาสที่ด้วยสภาพคล่องที่มันปรับขึ้นมาจากในโลกตรงนี้เนี่ยราคาทองคำโดยภาพของ สามถึงห้า เดือนเนี่ยมีโอกาสที่เห็นกลับไปเห็นประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็น่าจะยังอยู่ในช่วงปลายๆท้ายๆของทางที่ลงซึ่งตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีครับว่า
ค่ะ
บริหารความเสี่ยงดีๆเราคิดว่า short term มัน risk ในทางลงก็จริงแต่ว่า medium term เรามองทองคำสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย พอสมควรครับ
อืมค่ะอยากให้คุณกิจพลนะคะช่วยฝากอะไรถึงนักลงทุนในการลงทุนในสัปดาห์หน้าสักนิดนึงค่ะ
สัปดาห์หน้าตลาดน่าจะเห็นการฟื้นตัวต่อนะครับ เพียงแต่ว่ากรอบการเล่นตรงนี้เนี่ยอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปดูกรอบแล้วเนี่ยอาจจะไปติดแถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงดีสุดก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นตลาดเนี่ยขยับกรอบการเล่นเดิมอยู่จาก
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยตอนนี้พอตลาดไม่ดีมันก็จะขยับกรอบใหม่ลงมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นในฝั่งหน้ากรอบข้างข้างล่างเนี่ยเราต้องเสี่ยงทั้งหน้าทั้งหน้าฝั่งซื้อ แต่พอขึ้นไปใกล้กรอบบน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้ปีนี้หุ้นอาจจะเล่นไม่ง่ายเท่าเดิม แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือให้วางกลยุทธ์ในตอนที่จะทำแล้วก็ถ้าเราไม่วางกลยุทธ์เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพอขึ้นไปถึงจุดบนๆเนี่ยแทนที่เราจะ take profit เราจะเป็นฝ่ายที่อยากซื้อซึ่งโอกาสพลาดมันจะสูงขึ้นครับ
อืมได้ค่ะคุณกิจพลวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ